อะ ได้เวลาที่ไปใส่ด่างแล้วเด้บัดนี้ บ่มีจักแก้วบ่ เร็ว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 โอ้แล้วบ่ต้องน้ำแข็งโอ้ยสารคามน้ำบ่ต้อง
มันสิได้บ่ละป่าบัดเนี่ย
อ๋อขอเพิ่นเพิ่นก็ให้แต่ละโอ้ย
ก็ได้เฟรมไปโคนแรงเนี่ย
โอ้ยแวะไว้ทาแล้วทั้งคุณนะ
ได้เวลาแล้วก็ไป
ไปไป
พอแล้วก็ไป โอ้ผมมาเบิ่งใหม่มื้อเช้านี้ได้ตั้งหลายตัว มาบ่ทัน
ไปไม่ได้
ไปเดินไปเดินไป เออ
ไม่กินอ้อยบ่
ปั่นจากมันมัก
ไม่เคยกินอ้อย
เอาชีวิตเอาชีวิตรอดในป่าบ่
อืม
เอาชีวิตรอดในป่าสักสองคืนนะพี่เวฟคืนเดียวเนาะ
มาไหม อยู่กับลุงบ่
<laughs> กำลังปอกอ้อย
เสียงดังก๊อบเลย
กินอ้อยแซ่บบ่หวานบ่ น้องเสียงกำลังปอกอ้อยสุหลาน
บ่ได้เล่นมื้อนี้ น้ำยังไหลอยู่ วันที่วันที่ยี่สิบลุงเชียงเกี่ยวข้าวมา
เออพอดีเลย
เกี่ยวข้าววันที่ยี่สิบ
มันจะได้
วันหนานี่
อันนี้มันแห้งหมด
อ๋อนี่ไหลมาแต่ไส คลองเดียวกันบ่กับ คลองกับน้ำท่วม ฟังนั่นก็มีฟังนี่ก็มี
เอาเสียงพระสวดไม่ใช่ จะมัด กฐินบ่
นี่ทำไม
หาบไปห่อ เล็กน้อยอ่ะ หาบเร็วๆ ถืออันนั้นลง
ลง
ใส่ไปเรื่อยๆ
เออ
เต็มจับนี่ เต็มอยากงานอ่ะถือให้คนเลิกคนละอัน
ลงน้ำบ่ลุง ถือลงน้ำบ่
หมดละ
เขาก็เดี๋ยวมาสุดมาเปลี่ยนเนาะ
ทำไมทำไม่ใช่เชือกนี้แล้วก็โยนปลาลงไปอ่ะ แล้วรักแขกเขาอ่ะ เฮ้ยเบ็ด ไม่เยอะยังมั้ง ดูเบ็ดสิอันนี้ได้เขาอ่ะ เอ๊ะมันกัดอ่ะ เฮ้ยตรงนี้สวย เฮ้ยตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็มาตรงนู้นโคตรสวยเลยตรงนั้นน่ะ โคตรสวยเลยตรงเนี้ย ถ้าแบบมีเด็กอยู่นี่ตรงนั้นน่ะตรงนั้นก็ได้ สวยจนมีงูเลยเนาะ
กลับมาเด้อ
เฮ้ยนั่งตรงกลางนะคุณเนาะ ลงได้บ่เนี่ยบ่ได้
ก่อน ก่อนเฮ็ดจั่งซี้เนาะ ใครก็ขึ้นมาไหม
ว้ายหมด
มัด
เฮ้ย
ว่าวละ
ไม่ลอยได้ทำไมลอยได้ไม่ได้อะ
ว่าวละ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันจมอ่ะ
จมเหรอ
จม เฮ้ยโคตรใสเลย โคตรใสเลยคนอ่ะ
นะ
ว่าเราจะเล่นได้ตรงนี้เพราะว่าส่วน ไม่เล่น
มัด
เล่นได้
ถ้าเอานี้ถ้าเอามานี้ เอาใส่เข้าไปในน้ำอันนี้ อันนี้ อันนี้เบาอันนี้เบาไม่ใช่ลึก อะไร
เตรียมหัวเขา
ตัวนี้สองเส้นหา
ด่างสองเส้นห้า
สไลเดอร์ทำไมไม่ทำไม
ใส่ปลาได้ปลายังลูกปลาขาวป่ะ
โอ้ยเจ็บ
ปลาขาวปลาซิ่วเขา
อืม
เนี่ย
ปลาขาวปลาซิ่วเขา
สไลเดอร์
อืม
ตัวใหญ่นะครับ
แม่นปลาซิ่วตัวใหญ่ๆบ้านเฮาเอิ้นปลาซิ่วเขา
แล้วก็ตัดกันไป
ปิ้งกระแซบครับ
ยังอ่ะ
เท่านี้ได้อยู่แต่ปลาขาวแต่ปลาซิ่วเขาได้อยู่วังสองโลนี่แหละ
ปิ้ง ปิ้งฮ้อนๆ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆตำแจ่วโอ้แซ่บ
ได้กินไม้ไผ่
จุ๊บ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 
ไม้ไผ่
ใส่หม้อ ใส่ถัง ต้องใส่ถังครับต้องร้อยถัง สั่นไปบ่ได้เขาน้ำมันเลิก
น้ำลึกครับ
<laughs> ลุงเชียง บ้านนาไก่ เราเป็นอบตพร้อมตัวครับ ตกโศกตกโศก โอ้คุ้มนี่เนี่ยโทรศัพท์ตกน้ำเนี่ย ให้ฝนตกน้ำมาไว้เนี่ยโอ้ย ขาเมียขาข้อเนี่ย
ขึ้นนี่ละขึ้นเนี่ยพอดี
<laughs> ตกโศกครับ ก็เป็นยังครับเพื่อพี่น้อง <laughs>
ถือถุงไม้ลุงน้ำ
พี่น้องชมภาพใกล้
พ่อจ๋า
ปุ่น ถือไปทายุมุมบุญ
ครับ
มองกันโค้งพุ่นนะ
เอาเสื้อผ้าพอมันเด้อ เสื้อผ้าน้ำลูก
เขาไฟพุ่น
ไปไปไปฮะ ขอโทษนะ
จ๋า เดี๋ยวพ่อก็ขึ้นก่อน
เก็บของหมดเลยเด้อ
ต่างเส้นที่ใส่ในหกเส้นนะครับพี่น้อง
มัน
ได้ปลาตะเพียนปลา ปลานิ่นมาซั่นบ่ ปลานิ่นถือบ่ลุง
ขอจับนี่
ถือปลาตะปลาตะเพียนบ่
ตะเพียนปลาสูตร
ปลาสูตรครับ
ดูขอดูปลาเนี่ย
ใส่ปลาสูตร
มันบ่ค่อยมีดอกหวย
ตรงนี้กลายเป็นเออที่นั่งเล่นเลยนะเนี่ย
ด่างหกเส้นด่างห่างครับ
โอ้ยโมเมนเตียมันมาเนี่ยลุง โนนโนนโนน เฮ้ย เฮ้ยเป็นตาบอด
ด่างหลายเส้นครับพี่น้อง โซสิใส่แล้ว เป็นชั่วโมงแล้วโซสิใส่แล้วกูแล้ว
ใส่แต่ สามโมงครึ่งจนค่ำ
<laughs>
เพิ่นบ่ใส่หลาย
คอยใส่ไป
อาศัยมันถือกหลาย
ครับ
อาศัยลายด่างเอา
แล้วก็ ปลาก็หลายอยู่ครับใส่ก็คุ้มค่าอยู่ดอก ใส่ผู้เดียว <laughs> ใส่หลายคนมันยุ่ง ค่อยๆปลดไปครับ ถ้าเที่ยด่างมันกอกัน ด่างมันกอกันนะมันก็นั่นก็ค่อยปลดไป ทีละหน่อย คนใจร้อนใส่ด่างบ่ได้ครับมันขาดเบิด <laughs>
มันหมดแล้ว
ขาดเบิดหมุนเบิด ต้องค่อยๆไล่ไปทีละหน่อยครับ ไล่ด่างไปทีละหน่อยทีละหน่อย
ใส่ละเด็กน้อย
หากิน
อ่อนบ่
ไปแล้ว หากินบ้านๆ นี่หนองไฮหนองหน้า ห้วย น้ำท่าอุดมสมบูรณ์อยู่กับบ้านนาไก่บ้านนาไก่ จนล้นจนท่วม <laughs> ปีนี้ก็ท่วมเข้าครับหากก็ลด ลองร้อยน้ำท่วมครับ น้ำมันมาก มันแต่ฟังนะครับเห็นบ่
โอ้ยมื้อเช้านี่ว่ามันสี่ห้าตัวพุ่นนะแต่ตัวเฮาอีหยังเนี่ย
เออ งูก็ติดครับ
ด่างห่างแห้งตัวใหญ่
<laughs> งูยังครับติด
เตีย ปลาเตีย
<laughs> ตัวไล่ๆนะบ่
อืม
โอ้ บ่มีแตะป่าครับติดมีงูบ่
แต่บัก ตัวใหญ่ๆมื้อเช้านี่โอ้ย กินนาย
ติดแต่ละตัว
ตัวใหญ่คักหลายก็ได้
ด่างบ่ขาดเป็นป้องไงเห็นบ่ <laughs> น้ำดำ
นี่น้ำดำก็มู
ครับ
มันบ่ไหลเด้
อันนี้มองนี้น้ำบ่ไหลครับ น้ำมันที่ขังอยู่ คันน้ำไหลมันสิขุ่น เราลงดูมันบ่ลง คนลงดูมันบ่น้ำก็เลยขุ่นบ่
น้ำมันบ่ไหล
น้ำบ่ไหล อันนี้คือน้ำนิ่งครับ
ตันน้ำแล้ว
น้ำนิ่ง ก็เลยออกเป็นสีดำๆคล้ำๆจังหน่อย
ถือดีอยู่ ดังสองเส้นสามสองเส้นหนาถือดี
อืม อันนี้สองเส้นด้วยกันบ่
สามเส้น
มีสามเส้นครับ
เฮ็ดไว้หลายแล้วแต่ว่าเขายังเฮ็ดอีกว่าซั่น อันนี้เมียแล้วเลยไปเอิ้นพวกมาเว้า เอาแล้วเจ้าเลยสิเฮ็ดจัง โอ้
ต้นทุนเขาเส้นตกเส้นเท่าไหร่ลุง
สามร้อยห้าสิบ
สามเส้นนะบ่
ไอ้ตัวนี้ตัวนี้สามร้อยแปดสิบ
อืมต่อเส้นนะครับ ด่างสามเส้นประมาณสามร้อยกว่าบาทสามร้อยแปดสิบ
แพงแพงอยู่ในแพงครับ ขาดตลาด
ไว้หาอยู่หากินครับ ใส่ป่าใส่หม่อง น้ำทางนี้ดำครับพี่น้อง ผิดกับฟังที่ไปใส่วังหันวังเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้นี่คุณ ที่ออกคุณๆครับนะทางนี้ดำ เพราะว่าน้ำมันนิ่งครับบ่บ่ไหลคือฟังนั้น เห็นปลานะปลาตัวยาวๆเหรอลุงเห็นปะปลาอย่างเคินจ้ะ
ปลาปากแหลมนั่นบ่
ปลาแกลมบ่
ปากตกทง
ถือบ่ ถือบ่ปลาน่ะ
ถือว่าแต่แล่นต่ำอยู่แล้วแหละ
ถือบ่ <laughs>
ใช่ปากมันเนาะปากมันเป็น
ข้าปากติ มีมีแหลมๆบ่
ปากมันเป็นแขว
เออ
อยู่ดีเป็นหยังนะ
<laughs>
ถ้ามันหลมอ่ะ ถ้ามันนั่น
เขาเป็นปากปลายังเกาะ
สบทง
ปลาสุบทง ปิ้งแซ่บคือกันครับ ส่วนมากเฮ็ดหยังกินปลาสุบทงสุบพุง
ปิ้งเนี่ย
ปิ้งเนาะ
มกก็ได้หลายๆใส่ข้าวเบียร์จ้ะ
อืม หมกก็แซ่บ
เนื้อมันอ่อนดี ครับมื้อนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
หลังจากที่ใส่มื้อวาน
อ่าใส่มื้อวานนี้ นี่ก็ของแถม อ่ามันอยู่ต่างนี่ อ่ะเท่านี้แหละครับ มื้อนี้หน่อย ต้อง
มันสิได้บ่ล่ะปลาบัดเนี่ย
อ๋อขอเพิ่นเพิ่นก็ให้ซั่นละเนาะ
ลูกกับหลาน
<laughs>